สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ
อะไรฆ่าอะไรคะ
ลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ
หลังจากซักผ้าน่ะ
ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยว
เราก็มาอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ไม่เราจะไม่ฆ่ากัน
เออใช่ เมื่อวานอาไปถึงห้องก็นอนเลย
ไม่เราไม่เคยฆ่าใครเราพูดความจริง
นอนเลยสวดมนต์นอน
ใช่เมื่อวานเสียอาไปถึงห้องก็นอนเลย
โมเมนไม่ใช่
ไม่น่า
ไม่ได้ไปพ่อเอกก็มานั่ง
เออ
ไม่ใช
พ่อเอกไปตอนเช้าแล้วพ่อเอกไปน่ะคือเช้าแล้วค่ะ
ผมไปแล้วผมปิดคลิปแค่นี้แล้วพี่น้อง
ทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ
หนาวอีกแล้ว โอ้ยสาม
นี่ห้อง
น้องบอลน้องบอลเลยน้องบอลเลย
บอลโลมา
ที่หลาติดสติกเกอร์เบี้ยว
เอ็ด
เสียเอา เนี่ยตัวนี้ตรงกลางยังที่หลาติดอยู่ที่อะไรนี่
คุณหลับก็ตา
นี่หลามันยังหมาน
ผมมีความว่าพ่อที่อย่าง
พี่แบงค์สู้ๆค่ะ
กะมื่อนี้สอบ
กำลังใจพี่แบงค์ค่ะ
เราก็จะเริ่มเล่นประมาณ3 ทุ่ม
ลูกไผ่
มีแฟนแล้วอย่าไปทำแบบนั้นใส่เขานะไม่ได้
เราทำกับทุกคนค่ะ
เอาแล้วบันไดพี่ดำไหลมา
พี่ดำตอนนี้ออกงานอยู่ครับ ให้ดูแลรถแห่อยู่รถแห่มีงาน
มื่อนี้มันจีสะท้อน
แล้วบันไดแล้วสิมา
มื่อนี้เสียงมันจีสะท้อนอยู่ด้วย
น่าจะพรุ่งนี้มาลืมเดี๋ยวรอ
แล้วคนนี้ก็จะกลับไปบวช
อันนี้ต้นโพ ต้นโพนี่ไม่ใช่ต้นโพนะ
เออดีมาก
ดีมาก
บวชอะไรดีแล้ว
สาธุสาธุเนี่ยอนุโมทนา
อนุโมทนา
อนุโมทนาอนุโมทนา ผู้ว่ามาเขาว่าไปทั่วไปที
อนุโมทนา
อนุโมทนา กับ
ขนาดบอล
หน้าบอล
บอล
เรียน
เรียนบอล
หลวงพี่บอล
ครับ
เป็น
เป็นนาคเป็นนาคเป็นนาค
หลวงปู่
หลวงปู่
ให้บวชเป็นหลวงปู่เลย
หลวงปู่แสดงว่าผมไม่ตื่นหาผู้จัดการใหม่แล้ว
เอาที่ถ่ายแล้ว
แล้วพี่นายที่ไง
โอ้ย
บอล
สบาย
สบาย
นอนรับเงิน
โอ้ยนอนรับเพื่อนจะเป็น
เอาจริงเอานี่ นอนแล้วก็รับเงินตื่นมาก็รับเงิน
รับเงิน
แค่นั้นเลย
ได้ออก
สบาย
ขายโหด
นอนหลับแล้วไม่ค่อย
สบายพี่มอนสบายแบบนี้อ่ะได้ตังค์นอนแล้วก็ได้ตังค์
ข้าวสลัดของรองเท้าด้วยนะคะ
เชียร์ตังค์
รับสมัครพูดแต่ว่าตอนนี้เสียอามเลย
ประโยชน์มาถามที่นี่
เสียอามกำลังโพสต์หาผู้จัดการนี่
เออ
หา
รู้ตัวหรือยังน่ะรู้ตัวหรือยังว่าจะไม่ได้ทำแล้วน่ะ
ออกมาชี้แจงนะผู้จัดการบอลก็ออกมาชี้แจงว่าเสียว่าได้ไล่ออกมา
แค่ไม่ให้อยู่แล้วแค่นั้นเอง เขาเพิ่นไม่ได้ไล่ออกแค่เพิ่นไม่ให้ผมอยู่แล้ว
รอไม่น่าแสบค่ะเขาแล้วดูจะยิ้มไป
มีความสุข
เป็นยังอ่ะ
ไม่เด้
ซิกเนเจอร์เนี่ยเสียงหัวเราะ
ลาหูแล้วว่า
อะไรครับใช่ไหมครับ
พี่บอลมากก็เป็นพี่อาร์มแล้วพี่อาร์มแย่งชาร์จ
น่าจะยิ้ม
อ๋อใช่ผมบอก
อาหารจากพี่บอลไป
เยี่ยงสารอาหาร
อ๋อจริงๆพี่บอลน่ะคือตัวปกติไม่ได้ผอมแต่ว่ามาอยู่กับพี่อาร์มพี่อาร์มก็เลย
ดูชาร์จอาหาร
ดูดสารอาหารมาหมด
ไม่เอาจริงเราไม่ได้อ้วนนะแต่เรามาอยู่กับไอ้บอล
เหมือนดูดเลือดมาเหรอ
ใช่ใช่
ต่อไปมารอบหน้าก็สิเหลือแต่กระดูก
เป็นแวมไพร์เหรอ
อะไรครับ
ได้บัด
เป็นแวมไพร์เหรอ
แวมไพร์มัน
เอา
โซเล่นะครับ
ดูดสารอาหารดูดเลือด
นี่อย่างแน่นะครับฝากติดตามรับชมน้ำเด้อครับ
เสียงหัวไหม
โบทองด้วยสิแบบว่า
แรกครับ
คาสิว่าเกินคาสิว่าหลุดกับบ่แมนเกินเลยล่ะบัดนี้
เอา เรื่อยเลยนะเป็นจังไหนเย้
เรื่อยๆนะครับ เป็นตาแสบ
มันไม่มีความพอดี ไม่มีคำว่าเยอะไม่มีคำว่าน้อย
อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสียงแล้ว
โดนทุกดอก
อันเมื่อคืนน่ะที่น้องเปิดให้เราดูอ่ะ
อันนั้นทำไมหัวด้วยล่ะลูก
โอ้แล้วอยากหัวรอ
เสียงอุ๋งอิ๋งอ่ะ
เอา
คลิปที่อุ๋งอิ๋
เมาแล้วอยากหัว
บอ
งเปิดอ่ะ
หลอก
หลังๆสังเกตหลังๆนั่นนี่อุ๋งอิ๋งบ่หัวแล้วเพราะว่าแพ้เสียอำ
แน่
เอา
เลือดไหล
โอ้ยอย่ามาด่าหัว
ลืมหูซิบลืมหูซิบ
ใช่ถูกหวยเราไปนวดในเด้อเหมือนแรง เอาพวกการใช่กับรถอันนี้โลยอ่ะ
พอกันใช้ไปใส่นอ
ฝากคลิปนี้ไปหาพ่อการใช้เด้อลูกสาวกินฮอดแล้วจ้า
โดนสั่งบอลสั่งด่วน
บัว
ไปเลย
เรียบร้อยเป็นห้องที่
พี่หมอน แล้ว
ไม่เป็นไรช่องใหญ่ส่งกำลังใจให้
เตรียมตัวไปจีบสาวแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับแอดมิน
สวัสดีค่ะ
ทางแอดมินนะครับผมความมาเป็นแทนผู้จัดการ
ไปอยากคือว่าใส่เสื้อล่ะ ฮะ คือว่าใส่เสื้อล่ะ
ว่าได้สัก
อุ้ยพูดตรงๆเลย ไปยังก็ไม่ใช่สละ
ว่าได้สักครับ ชื่อเล่น
เราเป็นท่านชัวร์อะไร
สบายไม่เอาสิ
อุ๋งอิ๋งอึ้งเลยอุ๋งอิ๋งอ่ะ
อุ๋งอิงอึ้งอ่ะ
ฝากอะไรมาแชร์นะครับผมเพื่อที่หลอดถาม
ว่าพี่อาม
เลยบ่ลูก
แล้วก็เปิดคลิปยังไงกัน
หันมาอยู่น้ำหลานนี่เดือนนึงนี่ล่ะบ่หัวเด้จะเล่าหัวหลาน หลานก็สิร้อยเสียงหัวแล้วค่ะแบบ
แล้วหัวอะไรล้มเอาท้องแล้วอะไรบอก
จอยอีหลีเด้
มึงไปหาเข็มมาละสิปั๊บ
โอ้โห
มันหัว
นะครับค่าบัตรนะครับเป็นตัว
หัวเราะแบบไอ้คลิปอันนั้นเนี้ยลืมหูซิบอ่ะ
หัวบ่เป็นน่ะ
วันนี้ครับ ไอ้เว่าแล้วอยากหัวรอ มื่อนี้ล่ะสิร้องเพลงเรื่องหมดสิบ
เออ
แม่น
ฮะ
เว่าแล้วอยากหัวรอ
มาแล้วอยากหัวเราะ
ผมเรียนโนน้องเห็นแล้วอยากหัวเหรอ
ถึงกับไปบ่เป็น
เอาโดนๆได้ไหมลูก
บ่ติดบ่ติดแค่นี้พอ
อะไร วันนี้ที่ร้านอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีแล้วดีแล้วเล่นเล่นเล่นกับพี่บอลได้
อุ๋งอิ๋งรู้โลกรู้ค่ะ รู้ละเปิดแชทแล้ว เปิดแชทแล้ว
เปิดแชทแล้ว
ความลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องนี้เห็นยังอ่ะเครื่องนี้เห็นยังลบยังอ่ะเดี๋ยวลบยังลบยัง เดี๋ยวลบยัง เดี๋ยวลบยังเอาไว้ครับลบยังลบยัง ทางนี้ลบแล้วข้างบนลบแล้วนี่
อุ๋งอิ๋งโพสต์แล้ว ตายแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วครับ
ตายแล้ว
ไม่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 น้องบอล
เก็บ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 แม่หน่อย
ลบไม่ได้เด้อุ๋งอิ๋งอุตส่าห์โพสต์ให้
เอาพวกนี้มาเป็นไม่มีนี่ไม่มีแฟน
แฟนถามแฟนถามอีหลาโพดนี่ยัง
อีหลาโพดนี่ครับ
แฟนแท้ครับ อีหลานะอีหลา
แล้วบอลแล้ว
เก็บไม่เก็บมารอดูกันต่อ
นี่นะคะน้องกำลังจะไป check sound แล้วนะคะ น้องกำลังจะไปขึ้น check sound แล้วนะคะ วันนี้ใครอยู่ใกล้ๆก็ให้กำลังใจกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ